กราบสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง CH เทล นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับสามตัว
เว้ย
เออ
สองไม่เหรอ
หนึ่ง
ไม่นับมึงด้วยมึงตัวประกอบ
สองไรสาม
เออแบบ
ไม่นับไม่นับกูตัวตัวประกอบ
เฮ้ยสาม
เอ้ยอุป
กูเป็น
กูเป็น
าท
ตัวประกอบ
ตัวประกอบเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวคนโอเคออกกันไม่ใหญ่
อ้าวอ้าวยังไม่แนะนำช่องเลยอ่ะสวัสดีครับผมแอมรามานะครับโอเคแค่นี้แหละ
เออ
ผม
นิกกี้มินาจ
เมื่อกี้ หาพ่อออกนะ เฮ้ยเงียบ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 
ทำไมมันก็
ทุ่ม
เออมันคงได้ยินหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเงียบๆหรอก
ทำไมมันก็
เฮ้ย
ครับ
มัน
มาแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวเฮ้ย
แนะนำแล้วมึงจะแนะนำอะไรตั้งหนาเนี่ยคนดู
เออ
ไอ้ตีชิน่า
จะจะจำ
แนะนำแล้วไอ้สัตว์
คุย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เขาคงรู้ช่องกูตั้งแต่แม่งกดเข้ามาดูแล้วไอ้เหี้ย ถ้าไปดูก็ขอฝากด้วยฝากตัว
เขาไม่รู้อะ
ชื่อช่องอะไรชื่อช่องอะไร
ด้วยครับ
ชื่อช่องอะไร
อ่ะ
ชื่อช่องอะไร
โอ้ยต่ำหาม
คุย
ต่ำ
ชื่อช่องนี้
เว้ยเลย
ชื่อชื่อช่องฟันหับป่ะ
มึงมึงก็ว่ามึงดูหนักนะไอ้ดูดูหนักนะ
ไม่ เอ้ยกูเจออะไรเนี่ย
เอาไหนวะ
เก้าร้อยบาทไป
เอามาใส่ดิ
เก้าร้อยเก้าร้อยถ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 อย
บ้า
เออไออาหารบูดอาหารบูด
เอาใส่เร็ว
เฮ้ยใครทำกู
โอ้ไอ้ มึงอะไรเนี่ยมึงมึงกับมึงเล่นไอ้เกมไอ้เกมรถชนกันบ่อยเลย
เอ้ยไม่รักเงินกู
ไอ้สัตว์มึงเปิดประตูห้องไปไปห้องอะไรไม่ห้องนี้คนวุ่นวายเลย
ไป ไปหาของของ
มันดำจังวะ กูเลยผิดปะเนี่ย
อย่านิกเท่านี้เว้ย
ก็ชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทุกคนรอกันด้วยทุกคน
แตะแย่
กูเจอดิงกูเจอดิงพันหนึ่ง
เฮ้ยลิงเอาลูกตังจัดได้เหรอมาใส่เร็ว ว้าว มึงขุดว่ะมึงขุดว่ะทุกคน อืม
อยู่นี่
โอ้ช่วงรางวัลออสกี้ว่ะทุกคน
อยู่นี่
ทุกคนมันจะอมไข่ได้กันทุกคน รู้ว่าโปรเจกต์นี้ครับ จะเป็นแบบโปรเจกต์ที่น่าจะใหญ่น่าดูครับสงสัยวันนี้ผมต้องกินกาแฟแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่กับเพื่อนสามตัวนะครับถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องก็ ฟังตอนนี้ได้ครับก็ เพื่อนผม แบบ คนนึงมาจากช่องเรามานะครับแล้วก็อีกคนนึงก็ยังไม่มีช่องนะครับก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวลามาด้วยนะครับ เจี๊ยบ
มาผูกอะไรมาบ้าวะ
ของใครไม่อยู่ไงกูรู้ปะ เฮ้ยไหวไหม
เสียงปริศนาครับเสียงปริศนา
ไม่ดี
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มึงมึงอะไรเนี่ยมึงมึงเป็นนั่นเนี่ยไอ้อะไรนะตัวไอ้อะไรวะดีแท็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอสุจิอสุจิ
เออเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงอะ
อสุจิโอ้โหอสุจิมันเป็นตัวโคตรใหญ่เลย ออกมาน่าจะหนักออกมาน่าจะหนักสักสิบโลเออ
เฮ้ย
กูจะหนีมันอะไรเนี่ย
โอ้ทุกคนมันจะอมใครเนี่ยทุกคน สวัสดี โอ้
เว้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวว้าเหี้ย
เฮ้ยสมน้ำหน้าไอ้เหี้ย อ้า เพื่อนกูตายหมดเลย ทำไมเพื่อนกูสัวแบบนี้ มาครับวันนี้เราก็จะมาเอาเชือกกรอบเซตนะครับก็ ดูเหมือนว่าไอ้เจ้านี่มันจะดักทางออกไว้เลยนะครับ อู้ ของยังวะ โอ้ทุกคน งูไม่เอาจุ่มไข่นี่ไงทุกคน โอ้ทุกคน
ออร่าออร่าแม่ง
ย่อ
ออร่า
เอาล่ะเอา
พวก
เกิดแล้วมี
ทุกคน
พวกคือคือคือแบบพวกกูแม่งบีบีบีบกันตั้งแต่ตั้งแต่เออในนั้นอ่ะ
ออร่า เตรียมกันตั้งแต่ในในในตั้งแต่ยังแบบบอก
พูดเฮียพูดพูดก็ไม่รู้เรื่องเลยอะ
ขอเรียกหน่อยครับ
อี
อ๋อ
มึงพูดเรื่องอะไรนะแม่งฟังพูดเรื่องมันสนุกดี
อ๋อ
มึงใส่ซับเยอะแน่ไอคนตัดเหนื่อย เหนื่อยใส่ซับไปไหนเฮีย
ลองลองตัดกันสามคนก็ได้นะพี่
แต่ถามว่ามึงมาบ้านกูอย่างเงี้ย
อืม
เทียบเทียบเทียบ
ล้อเล่นนะ
ตู้มโอ้โหเป็นเหี้ยอะไรมันต้องชนตลอด
ไม่ใช่ละ
ว้าว
คือมันไม่ชนไม่ได้มันมันไม่ชนมันจะไม่ทะลุไปเว้ยมันประตูร้านมันเล็กไปเว้ย
โอ้ทุกคนนี่มันเฮียอะไรทุกคน มันคืออะไรทุกคน
มันเป็นอะมึงมองอันนี้มันหมูยอ
หมื่นเดียวหมื่นเดียว
หมูยอบนป่ะ
โอ้หมูยอยักษ์หมูยอปีศาจ
กดยิงได้ปะ
จริงๆมันจะมีอะไรมันจะมี ดาบเลเซอร์
เฮ้ย เฮ้ยพ่อมึงอะ
โอ้ยอะ
โอ้ปืนโคตรโกงอ่ะไอ้เหี้ยปืนโคตรโกงอ่ะ
แม่งกูจะซื้ออะไรมาโชว์เราลืมซื้อเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยละกูซื้ออะไรดี คือซื้อปืนดีกว่า อ่ะนี่ไงไม่เอาอ่ะกากเกิน นี่ไงเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดเอาให้ มึงกูเชื่อเราควรเอาสักคนหนึ่งอ่ะตูเลือดเอาไว้มันจะได้มีเลือดเยอะๆเว้ย
เออ
แล้วก็
ไม่กูลืมวิธีเล่นมาแล้วไม่เล่นนานโอเคกิ่งคือนี่
อันนี้ไม่เอาเอาเลือดอย่างเดียวเลยเอาเลือดอย่างเดียวเลย ตูเลือดไว้ตูเลือดไว้
อ่ะก็ซื้อดิ วันนี้เราไม่รู้นะว่าไอ้คนจะนินทาเรายังไงนะครับอ่าเขาอาจจะแบบนินทาแบบผมนิก้าผม
รอรอตัดคลิปเลยรอตัดคลิปเลยรู้แน่นอน
รอตัดคลิปเลยแม่งรอดูแน่แม่ง ดูนินทายังไง
ว้าวมันเป็นสิ่งที่มากและการที่สุด
อันเดอร์กาว เออ
มองสวยไป
อ่ายุ่งไม่ใช่
ว้า
เอ้ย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 
ว้ามึงอะ
ค้าง ค้างค้างค้าง
ไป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 
ค้างเนี่ยไม่ใช่จะมาอยู่เนี่ย
เฮ้ย ไม่โดนครับไม่โดน
ระเบิดอะไรมึง
ระเบิดระเบิดมันดู
ระเบิดพุเซ่อะ คืนที่ สองกูเสียวตายว่ะ
โอ้ยเฮียใครเป็นบูธมันเสียงพัดลมมือเข้าเสียง
เนาะ เสียจมูก
มึงหายใจเข้า
เสียงหายใจ หายใจกูผิดเลย
มึงหายใจช้าๆดิ มึงห้ามหายใจอ่ะ
ว้าว
ตายในอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ได้สีใส่กูกูขอหนึ่ง
ไม่กดเลย
ยายวิทย์อ่ะ
มึงจะเอาไปไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาตายบ่อย
นี่นะ
กดได้ปะ กดได้ไหม แลบลิ้นเลยอ่ะ
อยากเจอไอ้ตัวควรไว้อะไอตัวที่แบบมันก๊อปปี้เพื่อนอะ
ด่านนี้ โคตรยาก
หัวยานจะตายคืนได้ตายหมดเลยอ่ะ
กูอยากเจอไอตัวที่แบบก๊อปปี้เพื่อนอะไอ้อะ
ก็ปีมาได้แม่งอะไรเฮ้ยเฮ้ยเราคือ I am Rama เองไงอ่ะไม่ใช่
ด่านอะไรวะเนี่ย เออด่าน
มันน่ะ
ด่านศิลปะไอ้อะเอ้ยด่านนี้แต่ว่าด่านนี้มีโอกาสเจอตัวใหม่เว้ยไอตัวที่แบบก๊อปปี้เพื่อน
นี้ ไปลัง
ตัวอะไร
ได้ไอตัวอุ้ย
โอ้ย
ไอยักษ์มาคีเอ้ยเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์พายเดเกอร์
ไอ้ยาเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เบอร์
แฮมเบอร์เกอร์พาย
เบอร์เกอร์
เกอร์เพชร
เดเกอร์
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เพชรไอ้อะ
เบอร์เกอร์เพจเนี่ยเบอร์เกอร์เพจ
อันนี้ขี้เพชรปะขี้เพชรปะเนี่ย
ไหนวะไหนวะ ว้าว
ลองเจออะไรคือมึงเออหาของให้เร็วแล้วก็ไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ย
โอ้ยมือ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 
มานี่มานี่มา
โอ้มือมือมืออะไรเนี่ย
โอ้ ตำกู
เฮ้ยมึงมานี่กูเจอกล่องกูรู้ว่าราคาโคตรแพงเลยมานี่มานี่มานี่
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเอาของไปเก็บก่อนของเต็มละของเต็มละ
เท่าไหร่อะ เออ
อ่ะ
ในกล่องอะไรเนี่ย
เจ๊ยังไง
ไอ้เหี้ยแม่มือกูตก
นี่
ตรงนี้ ตรงไหนอะ อะไรอะ สี่พันหกหรือเปล่าเนี่ย
บลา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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มึงไปไหนอ่ะเฮ้ย
กระโดดหรือเปล่าล่ะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวหน้า ทางไหนทางนู้นเลี้ยวขวา
ตำเลยตำเลย
ไปเลโก้เลโก้เลโก้
ขวาเลี้ยวขวาขวาขวา
เล เลโก้บ้านกูไม่ใหญ่เลโก้บ้านกูไม่ใหญ่ขนาดนี้
ขวา
เอาไปเอาไป
ขวาเฮ้ยเพิ่งไป
เออ
เฮ้ย
กูเสียว
มาเข้าไป
มันราคามันไม่หายหรอกเชื่อกูเว้ยแต่มันจะขายแต่มันจะขายโชว์ไปด้วยดิโชว์เว้ย
ได้เข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไป อืมดูเหมือนว่าเราจะปลอดภัยอยู่นะ ไปกันทุกคน โอ้ทุกคนมันจะองค์ใครได้ไงทุกคน
ปลอดภัยอะไร
อันนี้คืออะไรวะ
มันเป็นแค่รูปปั้น
ไม่รู้
โอ้ยเสียงเสียงเพลงโคตรแปลกเลย
ปัญญาอ่อน โอ้ย กลัวเว้ยชายชาติทหารเขาไม่กลัวกันเว้ย
ไอ้เหี้ยกูนึก ไอ้เหี้ยเออโอเคครับแต่ทหาร รับชอบ
ชายชาติชายชาติเลโก้
กลัวอะไรอ่ะเฮ้ยกลัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่เป็นไรเว้ย
บอกทหารไม่ทำจำลองทหารไทย
กูบอกเลยนะ เฮ้ยเด็กรอข้างหลังเลยเด็กดูข้างหลังเลยหันหลังดู
อะไร จะมีวิทย์เลยดิ
หันหลังหันหลังหันหลัง
กลัวไอ้เหี้ยไม่เสียงเพลงเหมือนไมค์ครับเลยเสียงเพลงเหมือนไมค์ครับ
หันหลังในเฮ้ยหันหลังในชีวิตจริงอะหันหลังในชีวิตจริงอะ
ตู
พ่อมา
มันมีที่นอนเนี่ย
โคตรน่ากลัว
มันมีที่นอนดี
เฮ้ย
เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
เฮ้ยยายาเลเซอร์ เสียงอะไรอ่ะเสียงโคตรแปลกเลย เสียงเพลงเหมือนไมค์ครับเลยเฮีย
เสียงมันไม่หายใจ
กูเล่นกูเล่นไมค์ครับบ่อยเกินไปวะ
เออน่ากลัวมากเลยอ่ะอันนี้กูกูจริงไหม
นายมึงเล่นมาคราวในมึง
แต่ชาติห้าที่ไม่กลัวกันแฮะ
ทหารไทยจำลองทหาร
พ่อ
บอกไม่กลัวไม่ไปหมดแล้วเพื่อนกู โอเค มึงนี่ปลอดภัยสุดไหม มึงตามมาทำไมเนี่ยมึงไหวไหม
แม่ไม่บอกว่าจะชาติทหารเลยเหรอไปกันหมดเลย
มันตายมันตายเลย
ไม่รู้ดิ ไปไปแล้วไปไปไปต่อมาต่อมา
เหี้ย
ชาติชาติทหาร
เรื่องทหารเขาหาย
โอ้
หายใจดังไว้มันถึงมันถึงแรกนี่กัน
ตรงนั้นตรงนั้น ไปตรงนั้นตรงนั้น พัดลมไหมพัดลม ปิดพัดลมตรงนี้
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอ้ยกูยอดแล้วครับโอ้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 
เสียง
โอ้ my god
เอามันลงไปไอ้เหี้ย อันเนี้ยไม่อะไรไปมันต้องมาเจอไอ้โหลนั่นน่ะ
หลงมหัศจรรย์เนี่ยหลงมหัศจรรย์
อะไรมันจะเป็นฉากไฮไลท์ของของคลิปอะ
ว้าว ตุ๊กตาบาร์บี้
อันนี้ลูกไปเน็กลูกไปเน็ก
ใช่ ไม่ใช่เล็กตาเหรอวะ
แล้วเดี๋ยวมาหาศพกันมาไหมเน็กเอ้ย
เราขายเราขายไม่กี่บาทไว้แล้วก็ชนะโอ้ในตรงนั้น มีของไหม
กินไหนวะ ไอ้นี่กินไหน
เอออันนี้น่าเป็นเลเซอร์ล่อล่อผีมาติดได้นะพี่ว่า แบบให้ผีไปดู damage อะ
มันจะ มันจะตัดครึ่งผีอะไรเงี้ย
เออยังไม่ได้ลูกแก้วเลย
ไอ้นี่มันตายแล้วมันตายอยู่ไหนวะไอ้
เปิดแผ่นที่ดิโอ้ยเจ้า น่าน่าน่าขวานเราไม่ได้สำรวจเลย
no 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 no
เออไม่เป็นไรไอตัวนี้ไอตัวนี้มันจับเสียงไม่ได้เว้ยมันมันมันหูหูไม่ค่อยดีเว้ย เออแบบมันได้ยินเสียงเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้เสียงไม่ค่อยแรงอ๋อ อ่ะหยิบศพหยิบศพ
ตาดำเลย
อ่ะหยิบศพหยิบศพเดี๋ยวกูเอาไว้นี่ไปอืมป้าไปกัน
ไป นี่ก็เลยล่าชุดบัต ไปเจอผีจีนนี่ดีไอ้เหี้ยผีจีน
แต่ไม่สเอ้ยแต่มันมีสามตัวนี่ที่กูจำได้
เออ
เออสามตัวนี่
ไม่ใช่
ทำไมตอนนี้เจอแค่ตัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มาชัวร์ไม่ห่วงหรอก
เออ ไป กลับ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 ทิ้งกันเองไว้เลยไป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 หาที่ซ่อนไปหาที่ซ่อน
เราไป
หาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
ไม่ได้ฟังเพลงเปิด
หาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
ไม่ได้ฟังเพลงเปิดตัวมันเลย
ตามมาตามมาตามมา
เอ้ยจะ energy กูหมด
เฮ้ยเด็กเหี้ย
ทำอะไรอ่ะไม่ทำอะไร
อ่ามึงเกิดแล้ว
ไม่เคยเจอตัวเนี้ยนะอ่ะไอ้กูโดนมันหลอกไปโอ้โดนกัดทำ
กูมีอะไรจะบอกเออไอไอตัวไอตัวที่มันเป็นยักษ์อะแม่งสอดนี้ได้ไหมมันสามารถสอดเอออะไรวะสอดตาลงมาเออเจอแม่งสอดตามาลงมาเจอกูไอ้เหี้ย
สอด
สอดเลยอ่ะ
แม่งไอตัวเมื่อกี้แกถ่ายกันอยู่ไอตัวดำๆอ่ะ มึงเลสิตไปไหนอ่ะ
ไอตัว อืมมึงเล่นสิเหรอ
มึงใส่คาแปะด้วยนะเลสิตไม่ว่าอะไรอ่ะ
ไอ้เห็นว่าอะไรครับ
เล่นสิเพราะว่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเหยียดเหยียดสีผิว
า ใช่ครับโคตรฉลาดนะครับไปตามไป
เจอเพชรเอยเจอเบอร์เกอร์เพชรอ่ะ
มือก็ผิด
เมื่อกี้
เออก็
อีกแล้วอ่ะ
จะไปทำไมอ่ะในเมื่อเราอ๋อไม่นี่เลยเว้ย
เราคอมพิวใครมันขำวะ
อีกโมงแล้ว แม่ไอวิทย์มั้ง
แม่ขำไม่เสียงไม่ใช่เสียงอย่างนี้
อืม ว่าทำไมเลื่อนให้อีกอ่ะ
ไม่ไม่รู้
นิก
โอ้
ไม่เลย สิทธิ์นะครับ
เอ้ยมาเว้ยมันนิกก้าเว้ยแบบนิกนิกไม่ได้กลัวนิกก้าเข้าใจไหม
โอ้
เออไปซื้อของ
ฮัลโหล
เปิดนั่งเปิดนั่งเปิดหาแล้วไปดาวดู ในเรื่องเรื่องทำอะไรเนี่ย
เกิดสงคราม
แม่งกระจายหมดเลยอะ
อู้ ว้าว
ความเย็น
อย่าอย่าอย่า
อะ
ระเบิดแฟลชเนี่ย
ขา มันยึดขามันขามันขามัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
อ้าว ไอ้ไอ้
ปล่อยไปเลยแม่ง มานี่ไม่ได้มามันมันมาเล่นเนี่ยเอาตายแล้ว ซื้ออะไรปะ
อ้า ตายไปเลยอ่ะ ปืนกูไปไหนเนี่ยกูจะซื้อปืนปืนกูไปไหนเนี่ย ปืนกู ไม่ปืนกูไปไหนแล้ว หนูอยากโอ้จะละ ว้าว จงตื่น ว้าว
รู้อะไร
ไม่รู้คุยมันสารสารกลุ่มผมไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขันเอาอะ
ว้าว
โอ้อะไรเนี่ยก็ได้ขึ้น มองหน้าหาเรื่องเลยฮะ
มาเลย
มาดิ
อืม
อร่อยไหม
นานจังวะ
อืม ต่อมา
สถานีอะไรเนี่ยสถานีอวกาศเนี่ย
จ่อ
อันนี้ได้อะไรวะ
สาวๆชอบ สาวๆชอบนักเรียนอวกาศ
อืม
จ่อบูชายันบูชายัน
โอ้
ชูบาลีลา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 
ไม่เบลผี ก็มันดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ชม
ไล่ไล่
ไอ้มันนี่มันนี่มันจะ
ไล่
เออใจเย็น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 
ไล่
นี่ฟาดฟาดทุกอย่างเลยอะ
เอาไป
ห้องโถงใหญ่
ไหนห้อง
เออเจอเบียร์เออเจอวิกกี้
ใหญ่ อาเจอดุริยางค์
ฮะ เจอเจอลิกกี้
อันนี้แก้วหยก
เออเจอถ้วยรางวัลเหรอ
ก็อาศัยด
รางวัลอะไรอะ
ิ
ทองคำแรกทองคำทองคำ
โอ้ย
โอ้ย
น้องพี่ขอน้ำ พี่ขอน้ำจิ้มหน่อย
ทองคำ
บอยเออนั่นแหละ
เฮ้ยเจอโคตรของใหญ่
โอ้เจอทีวี ข้างล่าง
เออเจอประกันเลย ลงมาสามเลย ประกันประกัน
เอออยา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 ว้าย อยา
เกิดอะไรขึ้นวะ
ช่วยกันด้วยยังไม่ของใหญ่
ของใหญ่เหรอ
ฮะ
เจอรุ่นใหญ่อะ
ไหนไหนของใหญ่ของใหญ่
อะไรเนี่ย โอ้โหมัน
ไอ้ย่าฟอสซิลแม่นี่ได้เลย
ฟอสซิลแมน
ยุงวะน่ะยุงเฮียยุง
โอ้ยุงถ้าใหญ่ขนาดนี้แม่งดูดดูนักขาไปแล้วอะ
ไม่มันไม่รู้ดิเหมือน
ไม่ไม่ไม่มันคือฟอสซิลเอ้ยช่วยรางวัลช่วยรางวัล
เอ อ
ไปเลยไปเลย ไปเลยสองพันหนึ่งอ่ะ
ถือ ใครใครจะแบก
เอ้ยสองพันหนึ่ง
แบกไปเชล
<laughs>
โอ้
แม่งไรเพื่อนเอ้ย
แบก
ผมจะทำลายของมูล
กินอันนี้ดูกินซาได
แล้วผมจะทำลายของมูลค่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทด้วยด้วยใครแค่ปลายเท้ากู
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสตังค์
แล้วล่ะแล้วเปล่า
หนึ่งหมื่นสตางค์
เย้
ของจริงเนี่ย ไม่กลัวเลยครับไม่ไม่กลัวเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ไม่
เย้ได้เงินละ รวยไป
เราใช้ใช้ทหารนะเว้ยเราใช้ชาติทหารนะเว้ย
โอ้
เออ
โตขึ้นเป็นทหารนะเว้ย
บอกเราคือทหาร
ชาติหมา ชาติหมา
ไอ้เหี้ยนี่ไม่หลบทางอะ
ยังไม่เจอสักตัวเลยอ่ะ
แต่มันเพลงขึ้นนะเว้ยฟังดูดิ
เพลงอะไรอะ
ให้กลัว
เพลงเอามันคอม
หน้าไหน รำคาญเสียวัตถุแม่งมากเลย
เฮ้ยเจอห้าร้อย
ว้าวใช่ปะ
ไม่หยิบดิ
โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
อ๋อ ดีเปิดดี
อ๋ออะไรเนี่ย
โอ้โหมึงอ่ะ
อุปากอุปาก
พอ
โอ้
ไอ้ลูกเหี้ย
ตาปืนโต พอตาปืนโตเขาเมียปืนโตโตเขาปืนมาโคโช
เหี้ยวะ
กูไม่อยู่ไรอ่ะคือตัวยังตายเลย
พอตาปืนโต ไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
พอตาปืนโตไปใช่ไหม
ใครจะเป็นผู้ทหารไปทหารไปไปไป
พอตาปืนโตเขาเอาปืนโตโตเขาเอาปืนมาควงโชว์
ไปไป อุ้ยเหี้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
อะไรเนี่ยพอ
ว้า
แล้วว่าตาปืนโตเนี่ย
โดน
โว้ยกูโว้ย
ไอ้ย ไอ้ยพอตาปืนโตเนี่ย
เดี๋ยวเรียบร้อยพ่อตาตัวกูโดนลากหัวผม
ไปแล้ว
มึงพอตาปืนโตเนี่ย
จะตรงเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวาไหมเลี้ยวซ้ายดีกว่า
เดี๋ยวซ้ายดีกว่าไปหาของกัน
กูเจอ อะไร
โอ้ตาตา
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
เสียงโอ้มาดูแล้วว้าว
ระวังระวัง
ปิดปิดปิด
ถอยมาถอยมา
ปิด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 
ถอยถอยถอย
เออ
อืม
พอตาปืนโต
อ่ะเราเข้าไปไหมเราเข้าเข้าเลยเข้าเลยผีไม่ได้หาแล้วเออผีหา
มึงชอบ
ว้า ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัว
เฮ้ย
พอตาปืนโต
ไอ้เหี้ยแม่งกูโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้มันเดินมาโคตรน่ากลัวกรีดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เพิร์ไอ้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 เพิร์ได้เลยเหรอไอ้เพิร์ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ชาติทหารไอ้เหี้ยใช่ชาติทหารกรีด
แล้วอาหารแม่งกลายเป็นกลายเป็นเกย์แล้วไอ้เนี่ย
เออใช้ทหารเจียวแตกเลยเออ มา
แม่งเอพอตาปืนโตเนี่ย
กูคิดว่าของเราได้พอนะแถมอย่างตอนนี้เราได้เงินโคตรเยอะเลย ว้าว
ตกร้อยบาท
โอ้ย
อะไรกันเลยเนี่ย แม่งพ่อตาปืนโต
ตรงครับตรง
เราเจอพ่อตาปืนโตหน่อย
ตรงในเลี้ยวขวา
หมดอันไหนพีหน้าหมดนะเพราะว่ากูจำได้ว่าตานี้หน้ามีสามตัว มั้ง
ขวา
ไม่ก็สี่
อะไรเนี่ยเสาไฟฟ้าไม่ใช่
โอ้ยเจ้าของบุกไปเริ่มว่ะ
ถ้าตอนนี้น่าจะตายอย่างเดียวเพราะว่าอ่าไอพ่อตาโอ้โหพ่อมึงตาย
มันหนึ่งหมื่นหนึ่ง
มา
เอาไปเนี่ยรวยเลยเนี่ย
เอื้อ
ไอ้วิทย์วิทย์
เอื้อ เอื้อ เออ
ไหวอะไรเนี่ยมึงเอาอะไรมาในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
เดี๋ยวจะยกไป
ไปเว้ยไปให้ไหวไหว
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะยกไปไงเนี่ยอย่าโลภ
ต่ำต่ำ เอ้ยเอ้ยว่าอย่าล้มอย่าล้ม
เอ้ย ลบดิ ลบเอ้ยเอ้
ข้างหน้าไม่มีตัวอะไร
โอ้ยมือหายพันหนึ่งเลย
เออไปเฮ้ยอ่ะ
แม่งพ่อตา
มันยกไม่ไหวมันยก
เดี๋ยวกูบอกให้พ่อตา
เดี๋ยวนะ
ให้พ่อตาปืนโตยิงเลยอ่ะ
เฮ้ยยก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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ากินมึงอย่าเพิ่งสึกนะ
มาเด็ก โอ้เด็กอย่าหาเลย
เอาดิ
มันหนักเกิน
ไม่เป็นไรเรากลับกลับไปด้วย ขังอันนี้
ดาวตั้งดาวตั้ง เฮ้ยใจชินไอ้ควาย เฮ้ยช่างไปเถอะไอ้เหี้ย กูนำเองกูนำเองกูไม่เคยตาย ไอ้เหี้ย
โคตรโหดอ่ะ พอตาปืนโต
อาโบดาเตลาโบว้า
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแมงมุมปจรเฮ้ยเปิดเปิดกูจะไหนเปิด
อ่า พอตาปืนโต รอดนะไอ้เหี้ย
เอาเพื่อชาติว้า
โอเคไม่ไม่รอด
วู้ ได้กูเหลือห้า
แม่งพอตา พอตาปืนโตแล้วเอาไปสองเลย
เออ พ่อมึงตายมึงอีกแล้ว พ่อ
คนเดียวเลย
เอ้ยเก็บปืนกูเก็บปืนก่อนเก็บปืนเก็บปืนก่อน
ไม่กะโหลก ไม่เดิน
ปืนกูอยู่ไหน
เราดูว่ามันทำเราดูว่าเฮ้ยปืน
ปืน
เราดู
ไอ้ควายพอตาปืนโตรอบที่สอง
เชี่ย มันเกิดอีกแล้วเหรอปืนปืนปืนเก็บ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 สิเก็บ
เฮ้ยไงปืนปืน
มาเลยว่าตามึงกับกูใครจะชนะมึงกับกูเอ้ย
เออ
ไอ้นี่มึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยโอ้โห
เอออะไรจบคลิปไป
โอ้ ย
ไปนอนเลยเฮียจบคลิป
ไปอย่าอย่าอย่าเอ้ยอย่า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 
อืมอืมอืม
บ๊ายบายคนดูบ๊ายบายครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะมีอีกสิ่งด้วย
ไม่กูนอนเลยอ่ะ
เฮ้ย
กูจะนอนแล้วอ่ะ
มันจะไม่จบเว้ยมันจะไม่จบ ได้เวลาล้างแค้น
เฮ้ยยังไม่จบหรอลืมไป
อ๋อ
แก้มืออะไรก็ได้
มึงนั่นแหละที่ติดไอ้สั่ง
ได้
หมอเวทมึงทำผิดวิทย์มึงต้องรับผิดชอบ
อะไร อ่าได้แล้วมันให้อะไรปืนนะไม่กูไม่เคยหยิบปืนอ่ะ
ว้า เฮ้ย
อยากไอ้คาลิเบอร์กูอยู่ไหน ไอ้คาลิเบอร์
อะไรกันวะไอ้เหี้ยมันย้อนเดี๋ยวมึงเจอลูกปืนกูเว้ย <laughs>
เน็ก
ว้าย ควายควาย
โอ้โห
เดดบายเลยอะไรเออเออเรนตี้
อืออืออือ แล้วของโคม
เดี๋ยว เจ็บสิเออ โย่
เอ๊ ราชาขี้แพ้
โย่พ่อตาปืนตู้จัดไอ้โอเคครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพวกผมก็ต้องไปนอนนะครับบ๊ายบายครับ เจียวเกนใจเจีย